สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมนะคะ รถสวยๆที่กิจรุ่งโรจน์ธุรกิจของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นประจำ เพราะว่าน้องเกมจะพามาชมรีวิวนะคะ กับรถ ISUZU D-MAX CAB เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว เอส แอล เอ็กซ์ Super Platinum นะคะ รถปี สองพันเก้า คันนี้นะคะมาพร้อมกับการใช้งาน การที่การขับขี่ที่แบบว่าประหยัดน้ำมัน ประหยัดพลังงาน แล้วก็คุ้มค่าในการใช้งานจริงๆอ่านะคะอยากทราบใช่ไหมนะคะว่านะคะคันนี้จะประหยัดน้ำมันจริงไหม การใช้งานดีจริงไหม เราไปชมนะคะ รอบคันภายในและก็ทางด้านห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะน้องเกมจะพาไปชมทางด้านของกระจังหน้ากันก่อนนะคะ แล้วก็จะวนรอบรถให้ชมกันนะคะ แล้วก็ต่อกันด้วยที่ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของเราเสร็จปุ๊บน้องเกมจะไปจบด้วยที่ภายในรถยนต์ของเรานั่นเองนะคะ นี่นะคะ สำหรับนะคะ ISUZU D-MAX CAB เครื่องสอง เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว เอส แอล เอ็กซ์ Super Platinum รถปี สองพันเก้า นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ฟังให้ดี ราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จะผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ โอ้โห บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยเราไปเลยกันแล้วเราเราไปต่อกันเลยแล้วกันนะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นแบบโครเมียม แล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนสองชั้นนะคะ จะแบ่งขีดเส้นกลาง แล้วก็ยังมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu นะคะ ตรงเส้นกลางอีกด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็ทางด้านตาไฟตัวนี้นะคะ เป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หรือว่าที่ใครๆเรียกกันว่าเป็นตาไฟข้าวหลามตัดนะคะ ในรูปโฉมของแบบนี้แน่นอนแหละใครที่เคยคุ้นเคยนะคะ แล้วก็เคยใช้งานเป็นประจำเนี่ยจะทราบว่าคันนี้รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันจริงๆนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนี่ดีมากๆนะคะ แถมทางด้านกระบะเนี่ยบรรทุกได้เยอะ แล้วก็โอ้โหทนทานสุดๆนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องเกมจะพาไปชมรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับนะคะล้อแม็กอลลอยนะคะของ ISUZU D-MAX แล้วก็สภาพยางเนี่ยพร้อมใช้งาน ทางด้านประตูข้างนะคะ จะมีบันไดข้างให้ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็ทางด้านฝั่งประตูนะคะ จะมีพร้อมอาจจะมีเป็นตัวหนังสือ Highlander นะคะ ติดไว้นะคะ จะอยู่ตำแหน่งเดียวกับกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างของเราเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยว แล้วก็ทางด้านหลังกระจกนะคะ จะปูด้วยแบบโครเมียมนะคะ มาดูมือเปิดกันนะคะ มือเปิดเนี่ยนะคะเป็นเอ่อครอบกันรอยนะคะ แบบโครเมียมเลยนี่ โดยเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่นี้เป็นชุดแต่งโครเมียม ทางเบ้ามือเปิดการลอยนะคะ เป็นแบบโครเมียมหมดเลย และที่สำคัญทางด้านกระจกของเรานะคะ ฟิล์มจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แถมมาพร้อมกับกันสาดสี่ สี่ชิ้นเลยนะคะ หนึ่งชุดเป็นกันสาดตรงรุ่นของ D-Max นะคะ ดีมากๆ ข้อดีของกันสาดแล้วก็ข้อบกพร่องของกันสาดเราก็มีนะคะ แต่ว่าติดไว้ดีที่สุดนะคะ มันช่วยเราได้หลายอย่าง มาดูทางด้านท้ายนะคะ ทางด้านท้ายก็มาพร้อมกับล้อ Max Alloy เหมือนกันนะคะของ Isuzu แถมทางด้านฝาครอบถังน้ำมันเนี่ยนะคะ นี่ฝาปิดถังน้ำมันนะคะ เป็นแต่งแบบโครเมียมด้วยเช่นกันนะคะ เป็น D-Max ตรงรุ่นเลยนะคะนี่สวยงามจริงๆ ส่วนทางด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับกระบะแม็กไลเนอร์หนึ่งลูกนะ แล้วก็ทางด้านฝากระโปรงอ่ะฝาฝาท้ายเนี่ยนะคะ ฝาท้ายรถมือเปิดนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่โหดีมากๆนะ แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ยนะคะ จะมาพร้อมกับกันชนท้ายอีกด้วยนะคะหนึ่งชิ้นนะ แน่นอนเลยนะคะ นี่ตัว Super Platinum นะคะ ติดทางด้านฝาท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และยังไม่พอมาพร้อมกับนะคะ เครื่องยนต์ขุมพลัง สองจุดห้า ดี ดี ไอ ไอ ที อี คิว โอ้โหบ่งบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันจริงๆ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆในการใช้งานการขับขี่นะคะ ใครที่เน้นใช้งานนะคะธุระส่วนตัวน้อยไปไหนมาไหนมาน้อยนะคะ เข้าไร่เยอะมากกว่า น้องเกมแนะนำคันนี้เลยนะคะ ใช้งานง่าย เป็นตัวสูงด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวติดลมติดท้องรถติดดินนะคะ ติดอะไรนะร่องน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยคันนี้ลุยได้ทุกที่แน่นอนนะ นี่สวยมากๆ ย้ำกันอีกทีเลยว่าราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูรายละเอียดกันได้เพิ่มเติมนะคะอ่ะเรามาต่อกันด้วยนะคะ ทางด้านห้องเครื่องของเรานะคะ โดยรวมของเราเนี่ยห้องเครื่องมาพร้อมกับแน่นอนเลยตรงนี้นะคะ เป็นฝาครอบเครื่องแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะคะ Isuzu นะแถมมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เหมือนคำเดียวกับที่ฝากระบะท้ายเลยนะคะ ไอ ที อี คิว สองจุดห้า ดี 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 ไอ Intercooler นะคะโหมาพร้อมกับเทอร์โบอีกด้วยนะ ดีมากๆนะคะ ถือว่าโอเคแล้วก็ครบเครื่องมากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้ และยังไม่พอนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ที่เป็นระบบตัวช่วยกระจายแรงเบรกให้คุณลูกค้าเนี่ยได้เบรกอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ปลอดภัยในอย่างที่เราเบรกกระทันหันนั่นเองนะคะ นี่ ส่วนโดยรวมทางด้านห้องเครื่องเนี่ยนะคะ ก็คือคันนี้สวยงามแหละคุณลูกค้าก็คือโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของคานหน้าภายในนะคะ ฝากระโปรง หรือว่าจะเป็นจุดต่างๆเนี่ยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยการันตีมาชมได้นะคะ นี่เราตรวจเช็คตรวจสอบให้หมดเลยทางด้านห้องเครื่องนะคะ ของเหลวช่วงล่างลมยาง ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบไฟฟ้าระบบระบบแอร์ระบบวิทยุอะไรต่างๆเนี่ยเราเช็คให้หมดเลยเหมือนกันนี่ เรามาต่อกันด้วยภายในนะคะเอาแหละภายในน้องเกมจะพาชมทีละจุดเลยแล้วกัน ทางด้านภายในของเราเนี่ยนะคะ อันดับแรกทางด้านฝาประตูคนขับเนี่ยนะมาพร้อมหมดเลย ทางด้านปุ่มควบคุมคอนโซลต่างๆ กระจกมองข้างนะคะ กระจกหน้าต่างอันนี้อันนี้เป็นกระจกหน้าต่างซ้ายขวานะคะ สามารถปรับได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นซ้ายขวาขึ้นลงนะ กระจกหน้าต่างก็จะเป็นกดปุ่มสองปุ่มนี้นะคะ ล็อกกระจกล็อกประตูปลดล็อกประตูนะคะ มาพร้อมหมดนะคะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลหน้าของเราเรามาดูกัน พวงมาลัยนะคะทรงเดิมเลย หุ้มด้วยหนังนะคะ จับได้กระชับ แล้วก็กุญแจคันนี้เป็นกุญแจรีโมท เห็นไหมเอ่ยนะคะ เป็นกุญแจรีโมท พกพาง่าย หน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นได้ชัดเจน ปุ่มล็อกปลดล็อกนะคะ ตามการใช้งานเนาะคุณลูกค้าอาจมีถลอกบ้างอะไรบ้างนะคะ มาดูทางด้านคอนโซลกลางกันดีกว่านะคะ ทางด้านคอนโซลกลางของเราเรามาชมกันดีกว่าคุณลูกค้านะคะ ทางด้านคอนโซลกลางเนี่ยนะคะ อาจจะมองไม่ไม่ชัดยังไงก็สามารถขอรถชมรูปเพิ่มเติมได้นะคะ คอนโซลกลางเล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันเลยนะคะ ทางด้านของวิทยุเครื่องเสียงนะคะ เอ็ม พี สาม ซี ดี นะคะหรือว่าจะเป็นทางด้านของวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เลยเนี่ยเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ แถมทางด้านล่างเนี่ยนะคะ ถัดลงมาตรงเนี้ยใกล้ๆปุ่มกับปรับแอร์นะคะ ตรงตำแหน่งเนี้ยจะมีช่องกระจายไฟให้สองช่องนะคะ เป็นที่จุดบุหรี่ช่องหนึ่งแล้วก็เป็นกระจายไฟปกติอีกช่องหนึ่งนะคะ นี่ปุ่ม volume นะคะ ก็คือปุ่มเปิดปิดนะคะ ทางด้านของอเปิดการเปิดเครื่องเสียง เดี๋ยวน้องเกมจะเปิดให้ชม นี่ อันนี้เป็นคลื่นวิทยุนะคะ เครื่องเสียงดังฟังชัดแน่นอน แล้วก็ทางด้านช่องแอร์เนี่ยนะคะ เย็นฉ่ำทั่วรถแน่นอนนะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องใส่ของได้นะคะ นี่สามารถดึงได้นะคะ เป็นแบบ pop-up เราก็กดเข้าไปอีกทีนึงนี่นะคะ โดยรวมก็ถือว่าโอเคมากๆนะคุณลูกค้าสำหรับ D-Max ตัว Platinum ของเรา ครอบคลุมทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงวิทยุเบาะกระจกนะคะ การสิ่งการใช้งานแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนี่คือว่าครบเครื่องครบครันจริงๆนะ ทางด้านเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสองสี two-tone นะ สีดำกับสีเทานะคะ แล้วก็แผ่นหลังกว้าง แผ่นรองนั่งกว้าง กระชับได้หมด ตรงนี้จะเป็นที่เปิดถังน้ำมันนะคะ เปิดง่ายหาง่ายนะคะ แล้วก็ทางด้านเบาะแคปของเราเนี่ยนะคะ ทางด้านภายในก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรนะคะ เป็นเบาะหนัง มีลำโพงให้ฝั่งละหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็นี่เลย โอ้โห พอสมควรนะคะ กับราคา สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Super Platinum ของเราเจ๋งสุดๆเรามาดูทางหน้าปัดเรือนไมล์นิดนึงนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเราแน่นอนว่าการใช้งานเดิมไม่แท้ไม่มีกอไม่มีสลับสับเปลี่ยนแน่นอนการันตีนะคะ ความเรียบร้อยพร้อมใช้งานหมดนะคะ ไอคอนมีแจ้งเตือนทุกรูปแบบ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาจริงๆมันแจ้งเตือนแน่นอนนะคะ แต่ก็รับประกันอีกแหละ ออกรถกับเราไปไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ เราการันตีเลยด้วยประสบการณ์ขายมายาวนานมากๆนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องเสียงแป๊บหนึ่งนี่ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นสำหรับ ISUZU D-MAX CAB นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซี ซี เอส แอล เอ็กซ์ ตัว Super Platinum นะคะ ในปี สองพันเก้า เนี่ยนะคะ ถือว่าโอเคแล้วก็คุ้มค่ามากๆ คันนี้นะคะ ตัวรถจะเป็นสีเทาเข้ม หรือเรียกอย่างว่าเป็นสีบรอนซ์เทานั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าใครสนใจคันนี้ก็เข้ามาชมเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้าร้านหน้าเพจนะคะ หน้าเว็บไซต์ต่างๆ ลูกค้าสามารถมาชมกับเราได้ทุกช่องทางเลยสำหรับคลิปนี้นะคะน้องเกมก็ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมละกันใครที่สนใจยังไงก็ลองเข้ามาดูรายละเอียดกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ